วันนี้ผม MrHotsia เที่ยวสะใจนะครับ อยู่ที่ ย่างกุ้งประเทศพม่ากำลังจะชิมอาหารของเขานะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง แบบนี้อันนี้ ก็ fish นี่ how much how much นี่ครับจิ้มน้ำจิ้มตรงนี้ครับ เนี่ย แล้วก็กินครับ ก็ เยี่ยม กินแล้วต้องกินพริกตามนี้ครับถึงอร่อย ชิ้นละ2 บาท ผมกินอยู่ที่ เนี่ยครับริม ป้ายรถเมล์พอดี ใครๆก็กินกันผมก็กินด้วยครับ แล้วนี่ครับมันๆอย่างนี้ครับ สุดยอดมากหยิบแล้วไม่ต้องคืนครับ จิ้มกันไปเลยครับ จิ้มแล้วให้กินให้หมดไปไม้เดียว อร่อย นี่คล้ายๆกับเป็น ตึ๋นมันสักอย่าง เลือดดีกว่า เยี่ยม อ๋อมันเป็นน้ำพะโล้รสออกเป็นพะโล้อร่อย เขาคนๆกันนะ โอ้สุดยอดครับเยี่ยมครับ กินอะไรดีทีนี้ อยากกินไส้นะครับ ไม้ละ2 บาทนะครับผมไม่แน่ใจ